สวัสดีครับ จากบ้านนาเดชออร์แกนิกฟาร์มครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนา 2563 วันนี้จะมาดู เห็ดที่ผมเปลี่ยนรูปแบบ ในการปลูกนะครับ โดยการ ปลูกเห็ด ในกะละมัง เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี้ก็คือ แต่ก่อนเนี้ยผม ปลูกเห็ดแบบระบบวางเรียง ในล้อยางนะครับ ในคลิป ที่แล้วนะครับ มาคลิปนี้ ก็จะเป็นการปลูกเห็ด ในกะละมัง นะครับ มาชมกันครับ ก็คือ อันนี้เป็นเห็ดรอบที่2นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็ ผ่านไปประมาณ2สัปดาห์ นะครับ ก็เริ่มออกแล้วนะครับ มี เห็ดได้แทง ดอกขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ใช้กะละมัง1ใบนะครับ แล้วก็ เติมน้ำไว้ แล้วก็ คลุมด้วย ผ้า สาลี นะครับ แบบระบายอากาศได้ แล้วก็สแลน สีดำ นะครับ ก็ ก้อนเห็ดเนี้ยก็คือจาก ที่ผม เก็บ เห็ดครั้งที่1ไปที่ ปลูก แบบระบบเรียงในล้อยางนะครับ ที่ ถ่ายทำวิดีโอที่คลิปที่แล้ว อันนี้มาเปลี่ยนรูปแบบ ก็ ใช้ได้ครับ อันนี้ก็เริ่มออกเหมือนกันนะครับ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ จากที่ผมเปิดดอกไปแล้ว ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ นี่ อันนี้สมบูรณ์ อันนี้สมบูรณ์ เดี๋ยวนะครับ ดูด้านซ้าย นี่ครับ นี่คือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ที่เห็นทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็น เห็ดนางฟ้าภูฐาน ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อันนี้คือการ ปลูกเห็ด เปิดหน้าก้อน แล้วก็ ปลูกเห็ด โดยระบบกะละมังนะครับ ก็จะมี กะละมังนะครับมี ก้อนเชื้อเห็ดที่เต็มก้อนแล้ว แล้วก็มาจัดเรียงในกะละมัง นะครับ แล้วก็เติมน้ำข้อสำคัญ เติมน้ำเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ ผมเติมน้ำไว้ เห็นน้ำแล้วใช่ไหมครับ เติมน้ำไว้เนี่ย ที่ หนึ่งข้อนิ้วหนึ่งข้อนิ้วนะครับหนึ่งข้อนิ้วเรา แค่หนึ่งข้อนิ้วก็พอนะครับ ไม่ต้องรดน้ำเลยครับ เติมน้ำแค่หนึ่งข้อนิ้วแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็ ปิดนี่ นะครับ ปิดผ้าสาลี นะครับเพื่อกันแมลง แล้วก็ปิดสแลน ปิดสแลน ครับแล้วก็ใช้คลิปหนีบหน่อย นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ เขาก็จะ ออกดอกให้เรานะครับ ก็เพียงแต่2 วัน มาดูครั้งหนึ่งถ้าน้ำพอกลงไป น้อยกว่า1 นิ้วก็เติมน้ำ ให้มันได้1 นิ้วในกะละมังนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะต้อง เก็บ ดอกเห็ด ที่ดอกใหญ่ไป ส่วนดอกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เก็บได้แล้ว เราเก็บแล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนะครับ วิธีเก็บดอกเห็ดก็ หักซ้ายหักขวา หักซ้ายหักขวา โยกหน้าโยกหลังนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเดี๋ยวตัวในนี้เดี๋ยวเราต้องเขี่ยออกนะครับ อันนี้ดอกเห็ดเอาไว้ ทำอาหารกันต่อไปนะครับ ส่วนเดี๋ยวดอกนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้ใช้ได้แล้ว เอาไปผสมรวมกันผมก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ไปรวมกันแล้วก็ทำ อาหารรับประทานนะครับ สำหรับวันนี้ บ้านณเดชน์ออร์แกนิกฟาร์มก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับ สวัสดีครับ